รักคุณยิ่งกว่าใครสักนิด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  จ้า
ไม่ได้
ใส่ได้แล้วจ้ะโอเคครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับโอเคครับ อ๋อลืมดึงดันเลยแต่ลืมไปแล้วลืมดันเมื่อกี้
แม่รอจังหวะก่อนก็ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
รอจังหวะก่อนก็ได้เอาน้องไม่เอาไม่ร้อง
เอานี้ก็
ไม่เอาตอนไม่ร้อง
เต็มมือครับ เดี๋ยวเขาเก็บก่อนนะครับรักคุณเสียยิ่งกว่าใครอย่ามอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณห่วงคุณน่าเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว สีดำเลยไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนและไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นนักคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ ขอบคุณครับ มา รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็น ใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ และผมเฝ้าบนบานทำบุญนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจมีหอบด้วยปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ นี่ โอ้ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญขอเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคน กับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ โอเค อ๋อแต่ว่าเขาจะถ่ายแต่มาลัยโอเคครับ ต่อฟัก ยอมตายเพราะน้ำตาลนั่นเป็นเบาหวานเหรอ อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวยอมตายน้ำตาลก่อน อ่ามันดึงดันดึงดันของ ดึงดันของใครขอดึงดัน อ่าดึงดันเรือนแพครับดึงดันเรือนแพแล้วก็พี่สมัย เอฟ ซี ยู เอส เอ ครับ ดูเลยปังๆขอบคุณครับ อ่าอุ้ยน่ารักจังเลย ของพี่พี่โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับน่ารักมาก ขอบคุณครับ น่ารักจัง โอ้นี่ตอนเป็นแชมป์เลยตอนเป็นแชมป์ และพี่ก็ถูกทิ้ง เอาดีดีดี เอาเอาอีกเอาอีกอ่ะอันนี้อ่าเพลงนี้ตอนเป็นแชมป์นะครับ แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปรากฏบอกอยู่บ้านพี่และต้องทนอดเพื่อในประชดดูถูกเหยียดหยาม อ่ะรักษายิ่งชีพ ยัง ครับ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  อ๋อขอบคุณครับอันนี้ดึงดัน โอ้ โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ยังจะรักความว่าใจไปขอทำร้ายยังทำซ้ำเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำเลือนแพ้ อะไรนะอ่ะอะไรกันน้ำตาลเพราะน้ำตาลเอาแค่คำไม่รัก อันขอฟิวเจอร์บอร์ดแล้วเขียนยาวมาเลย อะไรก่อนแม่เดินแพคนไหนเดินแพจ้าคนไหนเดินแพ อ่าหรือท่านสุดท้าย ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ไปตังไปเที่ยวสิ เนี่ย ยังไงแม่ยังไงตอนนี้ยังไงจ๊ะ แม่จะเป็นลมไหมจ๊ะ แม่เป็นน้ำแทนได้ไหมขอบคุณครับ คนไหนจ๊ะคุณแม่จ๋า ขอบคุณครับคุณแม่ โอ้โหจับมือกันนะแม่มาจับมือกัน โอเคนะจ๊ะขอบคุณครับแม่พรขอบคุณครับใส่หูแมวมาด้วยวันนี้ ขอบคุณครับแม่ได้เลยจ้ะ นะจ๊ะอ่ะต่อ โอเค โอเคจ้ะแม่ ได้ครับได้ครับได้ครับใจเย็นนะแม่นะเดี๋ยวข้างบนข้างบนคิดถึงแล้วมั้งป่านนี้ข้างบนเนี่ย ข้างบนจ๋า ข้างบน ยังไงจ๊ะแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับข้างบนจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ครับ โอเค แล้วมันกระจุกอะไรอยู่ตรงนี้ ครับครับอาถ่ายแม่เขาหน่อย โอเคครับกินยาผิดซองคุณแม่ติดต่อคุณหมอยังจ๊ะ ไปอยู่ที่ไหนสาวสวนแตงอ่ะ อ่ะไปอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมบิลลี่ผมยกมือชี้ดูมันสเราก็อายเขินสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงห้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทางทั่วกรุงขอบคุณครับอันนี้อะไรแม่ อะไรนะ อะไรนะอะไรเขียนเขียนนะ ลำแขน ลำแขน ลังแข อ่ะ search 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 นะ อ่ะอะไรแม่ คืออะไรนะแม่นี่ผลไม้อะไร ลำเข ลังเข นึกว่ากระท้อนไม่ใช่กระท้อนหรอแม่ แม่นะดูแม่ดูอะไรอ่ะ อ่ะ จะไปกระตุกกันทำไมเล่า อ่ามามา ปาฏิหาริย์เหรอแม่ น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อย่าให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราพลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไปมันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์มันมีจริง ขอบคุณครับ อ่าแม่ ได้แล้วเอาเวจีใจ ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกันที่ตัวเรา มันไม่จำไม่จำไม่จำประมาณนี้แล้วคนที่อ่านต้องรู้แล้วคนผู้หญิงที่อ่านอะไร อ่าอ่า โอเคครับมาเปลี่ยนฝั่งมั่งเปลี่ยนฝั่งมั่งมาแม่ฝั่งนี้ยังไง ฟังเพลงใหม่ยังแม่เพลงใหม่ อะไรนะ สัญญาน้ำตาแม่เหรอครับ บักคำเมื่อวาน บักคำเบาสูงไปบัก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 คำพานที่คนสา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนนี้เราได้แม่สิตั้งใจลบแพ้ที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ